แล้วมันมีทุกรูปแบบมันขึ้นต้นไม้ได้ มันซุกอยู่บนดินได้ มันลงไปในน้ำได้ ที่ผ่านมาเนี่ยกรมอุทยานได้รับร้องเรียนให้ไปช่วยจับตัวเหี้ยในชุมชน ที่สร้างความเดือดร้อนกินเป็ดกินไก่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าใครเห็นมันแล้วจะฆ่าจะทำ
สิบเซนติเมตรครับก็คือใกล้จะแตะระดับวิกฤตแล้วนะครับที่ สิบเอ็ด
ขยะอีกจำนวนมากที่มันไหลมากับน้ำไปขวางทาง
ถังเพชรสวิตค่ะ
พาคุณผู้ชมมาไล่เลียงนะครับว่าเมื่อวานนี้เจอที่ไหนอย่างไรแล้วก็พิกัดไหนบ้าง แล้วก็หลักฐานที่พบนั้นเป็นอย่างไรเมื่อวาน
สิบเอ็ด ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอปวันดี ดูย้อนหลังทางแอปวันดีที่เดียว
ชัดเจนมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีความกังวลว่าแล้วถ้าเมากัญชาไปขับรถ
คุณแม่ผมเองนะฮะจะขึ้นรถไปต่างจังหวัดเขาลืมฮะเขาถอดรองเท้าขึ้นรถไป
ศักดิ์ศรีแต่ไม่เห็นแก่เงิน อมวัด
จากบอนด์ยิวสหรัฐที่พุ่งขึ้นแบบนี้ กลุ่มประกันนี้
นี่ได้ไงอ่ะ แอปเปิลเขาบอกเขาจะไปหาที่บ้าน